สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคานา ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีสิงห์ค่ะ เลขหนึ่ง พระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน สีมงคลสีนำโชคนะคะ จะเป็นสีแดง สีจะเป็น เอ่อ สีที่ประจำราศีเกิดเราด้วยนะคะ วันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ดาวพุธจะโยกย้ายนะคะ จากราศีเมถุนเข้าสู่ราศีกรกฎค่ะ ซึ่งชาวราศีสิงห์นะ อยู่ในภพวินาศนะคะ จะคิดจะทำจะอ่านกิจการ เอ่อ กิจการงานใดนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับพูดด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนของตัวคุณเองเนี่ย เข้าไปร่วมด้วยนะคะ ก็คือจะมีพระอาทิตย์พระพุธแล้วก็พระเกศอยู่ในภพของวินาศนะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยพระอังคารทับนะคะ จะทำอะไรเหมือนกับว่าจะต้องใช้ความรู้ความสามารถความอดทนนะคะ ความขยันขันแข็งมุ่งมานะมากกว่าเดิมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะของตัวคุณเองเนี่ย เลขแปดเล็งรักพระราหูนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าถามพูดถึงนะว่า เออ จะทำกิจการงานใดอะไรอย่างเงี้ย จะต้องใช้ เอ่อ ทั้งบู๊ทั้งบุญนะคะ นะคะ ประมาณนั้นนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยล่ะค่ะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ซึ่งเป็นเดือนเกิดของคุณด้วยนะ ก็สุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy Birthday ด้วยนะจ๊ะ การงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ The Empress ว้าวว้าว ความสบายกายสบายใจ อย่างที่บอกอะค่ะ ชาวราศีสิงห์ ตัวคุณเองอะเป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ถึงกับค่อนข้างอะ คุณจะจัดระเบียบจัดสรร คุณจะเหมือนกับฟิตเกี่ยวกับงานของคุณ ทำอะไรก็คือเหมือนกับว่าเป๊ะๆ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นไปตามสเต็ปที่คุณตั้งหวังตั้งใจไว้มุ่งมานะไว้อย่างที่บอกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนจะรันไปตลอดเลยอะค่ะ กับสิ่งที่คุณ เอ่อ ตั้งเป้าหมายไว้ ตั้ง เขาเรียกว่า target ไว้ว่า เออ เราจะต้องได้ประมาณนี้ เท่านี้ เท่านี้ งานของเราจะต้องเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ซึ่งแล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ The Empress ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังให้การสนับสนุนตัวคุณเองนะ ถึงแม้ว่าดาวอย่างที่บอกค่ะ ดาวพุธดาวพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังเรื่องการเจรจาคำพูดนะคะ อะไรที่เหมือนกับว่าสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วไม่โอเค ไม่ ไม่ จะพูดว่าไงอะ เหมือนกับว่า เอ่อ ไม่ถูกใจนะคะ ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจนะคะ ก็งดๆไว้ก่อนช่วงนี้นะ จ้ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินค่ะ ขึ้นมาค่ะ The Emperor ความสบายกายสบายใจ อย่างที่บอกค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย จัดสรรจัดการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินของคุณเข้าไปในระบบระเบียบแล้วนะคะ อะไรอะไรก็จะโอเคขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักเป็นยังไงบ้าง ว้าวว้าวว้าว The World โอ้โห ราศีสิงห์คะ ไพ่ขึ้นมาดีแทบจะทุกใบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะ เรื่องความรักค่ะ ท่านบอกว่ามันเป็นไปตาม step อย่างที่คุณตั้งไว้ พอคุณ relax เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะ อะไรก็จะ flow ขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจคนที่มีคู่ คนที่ยังไม่มีก็จะมีการติดต่อสื่อสาร จะมีคนเข้ามามากหน้าหลายตา ให้ความสนอกสนใจตัวคุณเอง แล้วก็ตัวคุณเองก็เหมือนกับว่า พอเราโฟกัสงานเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเหมือนกับว่ามีเวลานะคะ ในการที่จะหาคนที่เป็นคู่ใจคู่คิดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุนตัวคุณเองด้วยนะคะ จากเพศตรงข้ามนะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพช่วงนี้ค่ะ ท่านบอกว่าสบายสบายชิลๆ โอ้โห ไพ่ขึ้นมานะคะ สุดยอดมากเลยเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะ เป็นเดือนที่ happy happy ของตัวคุณเองด้วยนะคะ อย่างที่บอกขึ้นมาองค์พระพิฆเนศ ถ้ามีโอกาสก็ไปไหว้ขอพรท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องโชคลาภสุขภาพเรื่องความรักได้หมดเลยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักครบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไพ่ เอ่อ ณ ตอนเนี้ยนะคะ เดือนสิงหาเนี่ย อะไรอะไรที่โดดเด่นในชีวิตคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ ในเดือนนี้นะคะ ค่ะ ท่านบอกว่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ อย่างที่บอกว่าการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักอะไรๆของคุณลงตัวนะคะ เพราะนั่นก็คือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ จะมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ อาจจะมีการซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่นะคะ ย้ายที่อยู่ที่ทำงานเหมือนการขยับขยายธุรกิจกิจการงานของคุณให้โอเคขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านอยากบอกอะไรกับคุณเทวดาประจำตัวคุณเอง อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษพิเศษค่ะ ท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะฉะนั้นน่ะไม่มีอะไรที่จะขึ้นเสมอไป แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะลงเสมอไป มันชีวิตคนเราค่ะนะคะ มีขึ้นมีลงนะ เป็นวัฏจักรนะ ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้นะคะ ก็ขอให้เป็นประสบการณ์นะคะ นำสิ่งนั้นมาปรับปรุงบูรณาการกับชีวิตของคุณนะคะ อะไรอะไรก็จะโอเคขึ้นนะจ๊ะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีสิงห์ ขอให้ชาวราศีสิงห์ค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยสำเร็จ ร่ำรวยสำเร็จ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ